สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง ที พี Channel นะคะ วันนี้เรามีเมนูเกี๊ยวหมูนึ่งค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีหมูสับค่ะ แครอทซอย เห็ดหูหนูซอย ถั่วฝักยาวซอยนะคะ ส่วน ส่วนผสมที่ต้องปรุงนะคะ ในหมู หมูนึ่งของเราเนี่ยก็จะมีซีอิ๊วขาว รสดี หรือผงปรุงรสนะคะ พริกไทย น้ำตาลนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำจิ้มก็จะมีพริกชี้ฟ้าซอย น้ำส้มสายชู ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็จะใช้น้ำมันเนี่ยสำหรับทาในขณะที่นึ่งเนาะ เพราะว่าไม่งั้นตัวของเกี๊ยวหมูของเราเนี่ยมันจะติดนะคะหม้อนึ่ง แล้วก็พระเอกของเราก็จะมีแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ แบบแห้งเนาะเอาละค่ะ เราก็มาเริ่มทำเลยนะคะ เราจะใส่หมูสับลงไปนะคะ จะมีหมูสับเนาะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่แครอทค่ะ ใส่ผักทุกชนิดเลยค่ะ ใส่ลงไป เพื่อนๆอาจจะชอบผักชนิดอื่นก็สามารถใส่ได้นะคะ เนาะ เป็นอาหารไม่ตายตัวนะคะ ก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงรสนะคะ เพิ่มรสชาติเนาะ ประมาณสักสองช้อนนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสรสดีค่ะ ใส่ลงไป เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมของเรานะคะ เข้ากันเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่ยากเลยแล้วก็หลังจากที่คลุกแล้วนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมในส่วนที่เป็นไส้แล้วเนี่ย เราก็จะไปพักไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมานึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็โหสีสันสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะค่ะ มาดูในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของเราเนาะ เราก็จะใส่นะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ สองช้อนเนาะ ตามด้วย ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ สองช้อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเรา สองช้อนครึ่งละกัน เดี๋ยวยังไงเราชิมรสแล้วเกิด ขาดอะไรไปเราก็จะได้เพิ่มเติมได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ มันก็ง่ายๆนะคะ ไม่ ไม่ได้ทำยากอะไรมาก แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ อืม เดี๋ยวเพิ่มน้ำตาลนิดนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ส่วนผสมน้ำตาลอะไรละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เซตสุดท้ายเราก็จะใส่ พริกชี้ฟ้านะคะ ใส่ลงไป เพิ่มความ อ่า หรือเพื่อนๆอาจจะไม่ใส่ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบเผ็ดเนาะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆตอนนี้หมูที่เราหมักไว้ก็ได้แล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการห่อกันนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทาน้ำมันนะคะ บนแผ่น อ่า ใน หม้อนึ่งของเรานะคะ พอดีว่า อ่า เราใช้เป็นแผ่นนะคะ แผ่นพลาสติกตรงนี้เนาะ เนื่องจากว่าเราไม่มี อ่า ใบตองนะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีใบตอง เพื่อนๆก็สามารถใช้ใบตองได้นะคะ อ่า นี้ถ้าไม่ให้แผ่นเกี๊ยวของเราเนี่ยติดกับหม้อนึ่งนะคะ นี่นะคะ อ่ะ ได้แล้วค่ะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ นี้ เรามาเริ่มการห่อกันเลยค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ จุ่มน้ำเนาะ จุ่มน้ำ แต่ไม่ต้องแช่นะคะ ไม่ต้องแช่นานนะคะ จุ่มสักประมาณนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ได้แล้วค่ะ อ่า เราก็จะมาห่อกันนะคะ สามารถทำทานในครอบครัวของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆ เนาะ จะประมาณนี้นะคะ ค่อยๆห่อไปค่ะ ก็จะอยู่ตัวประมาณนี้นะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราใส่ในหม้อนึ่งเลย ได้แล้วค่ะ ค่อยๆห่อม้วนๆไปนะคะ ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ห่อเกี๊ยวได้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาน้ำมันนะคะ ด้านบนเนาะ ทาในตัวของเกี๊ยวด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดนะคะ แล้วเราก็จะตั้งไฟนะคะ เอาไปไว้บน เตานึ่งเลยนะ หม้อนึ่งเลยนะคะ นึ่งจนกว่าเกี๊ยวจะสุกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆเรากลับมาดูหมูกันนะคะ ว่าตอนนี้เกี๊ยว โอ้ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ จัดจานเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เกี๊ยวหมูนึ่งนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มของเรานะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง ที พี Channel ด้วยเนาะ วันนี้ เราก็มีเมนูน่าทานนะคะ มาฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็พบกับเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ